พี่เฟนบอกว่าร้านเนี้ยดังมากนะคะทุกคน
ใช่ ต้องมากินนะคะ ถ้าใครมาเกาะเชจู
You coming down the street, smiling so dearly at everyone.
น่ากินมาก อร่อยใช่เลย
Throwing me a glance, a wink.
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่2ที่เรามาเจจูนะคะทุกคนนี่ก็เป็น day 2แล้วจะบอกว่าวันนี้ฝนตกค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่มีฝนตกทุกวันที่ฉันต้องการจะเล่นทะเล คนตัดบอกเพลงอะไรครับวันนี้จะไปไหนไม่รู้ <laughs> คือพอฝนมันตกใช่ป่ะเราก็เลยอาจจะต้องแบบเปลี่ยนแผนนิดนึงก็เป็นว่าเดี๋ยวเบลจะไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะทุกคนอาจจะไปกินเบอร์เกอร์นะทุกคนเพราะตอนนี้มันเช้ามากมันแบบมันมีบางร้านที่ยังไม่เปิดโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ากินข้าวเช้าอะไรนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่นะคะคุณลุงแท็กซี่ก็คือ
수족 관이 아쿠아리움.
ให้อันนี้มาดู
아 쿠 아리움은 이쪽에 있어.
เป็นแบบ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
그리고 이쪽 은 서귀
ดูดิ
포, 그다음에 이쪽은 중문. 중문.
ตอนนี้กำลังไป
사진이 예 쁘대.
คาเฟ่นะคะแล้วก็คาเฟ่เนี่ยเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่เบลบอกมันจะแบบติดทะเลด้วยนะแบบน่าไปมาก
근데 우 리는 안 가는 데.
ทุกคนลมแรงมากเลยจะร้องไห้ ฉันจะบ้าตายรายวันกับอากาศแบบนี้รู้ป่าวว่าแบบคนเยอะมากอ่ะคือแบบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอไปข้างในนะคะเพราะว่าต้องจับร่มไว้ให้มั่นตอนนี้ ต้องจับร่มไว้ให้มั่น หิวมากเลยทุกคนอยากกิน
หิวมาก
มาก
ท้องร้องตั้งแต่9 โมงเช้า
พี่เฟนบอกว่าร้านเนี้ยดังมากนะคะทุกคน่
ใช ต้องมากินนะคะ ถ้าใครมาเกาะเชจู
ชื่อว่า
Fizz Bubble Cheese Burger
มันอยู่ใกล้ๆกับร้านโดนัทที่เรามาเราไม่ได้กินเมื่อวาน
ใช่ แล้ววันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินโดนัทอีกไหมเพราะว่า
อ๋อเราจะไปต่อปะ
จะไปต่อทั้งสองร้านเลย
อ๋อเราจะไปต่อโดนัทด้วยนะคะทุกคนมันอร่อยมากเลยเหรอโดนัท
<laughs> อร่อยมากโดนัท
โอเค
ทริปนี้เราจะเป็นทริปตะลุยกินนะคะ เราจะเปลี่ยนจากเที่ยวเป็นกิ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 น
โอเค กินใช
ใช่่
โอเคเลยเป็นว่าวันนี้เราตะลุยกินนะคะเดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะสั่งอะไรนะคะ สั่งเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้คืออะไร เรารอที่นั่ง
รอที่นั่ง นั่งรถมาชั่วโมงหนึ่งไม่พอนะคะ รอเบอร์เกอร์อีกชั่วโมงหนึ่งชอบมาก
ใช่เหรอหนูว่าเราสู้ชีวิตอยู่นะ
ฝนตก สู้มากตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะจริง
เราสู้ชีวิตอยู่นะ
วันนี้เราจะได้กินโดนัทไหมนะ เดี๋ยวเราซื้อสักสองสามชิ้นเนาะ
เออ ดูแถวโดนัทดิเห็นแล้วท้อ่อ่ะ
ใช
คือแบบมันยาว
เมื่อวานมาแล้วหมด
ออกมาข้างนอกอ่ะแถวโดนัทอ่ะ ดูดิ เห็นไหมมันยาวออกมาข้างนอกเลย มาแล้วนะคะทุกคน
มาแล้วมาแล้ว <laughs>
อร่อย อร่อยแบบไม่ต้องมีซอสเลยอะเนื้อดีมาก ไอ้ผักที่แบบเขาผัดๆอ่ะที่ถ่ายไปอ่ะอร่อยอยู่เป็นเนื้อขนมปังที่แบบว่าไม่ได้แบบหนาเกิน เบลสั่งน้ำส้มนะคะ
เป็นเบอร์เกอร์เนื้อแน่น
อร่อย มันซอยอร่อยมาก ชีสมันมีความแบบปรุงมา มันเป็นแบบมันเป็นชีสที่มีรสชาติอะที่ไม่ใช่แค่เค็มอะ มันเหมือน onion แต่ก็แอบแพงอยู่นะเบอร์เกอร์เกือบ 400
ๆแพง เออ
คือที่รถเยอะๆเนี่ยมาซื้อโดนัทกันหมดเลยอะ สู้ชีวิตกันมาก
อืมไม่แปลกใจที่แบบทำไมร้านโดนัทคือหมดเร็ว คนหนึ่งเขาเหมากันเป็นแบบ
เขาเหมา3กล่อง
ใช่
กล่องใหญ่ด้วยนะ
เหมาเยอะมาก
ชิ้น100กว่าบาท
140อย่างเนี้ย
คนเยอะมากดูดิ คนเยอะจริง ทุกคนตอนนี้เราขึ้นรถมาเร็วนะคะ แท็กซี่คนเดิมเขารอเราอีกแล้ววันนี้เราเจอแต่แท็กซี่ใจดี
แท็กซี่ใจดีใช่
<laughs> ไม่ใช่คนเมื่อวานนะคะ แต่หมายถึงว่าคนที่มารับเราเมื่อเช้า ก็เดี๋ยวไปคาเฟ่นะคะ ถึงแม้เราจะ
กินค่ะกินอีกตลอดตลอด
อิ่มแล้วก็ตาม ทะเลที่นี่มันแบบดำๆอะแบบมันจะมีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ในนั้น
อ๋อน้ำเงินตรงกลางเนาะใส่ตรงกลาง
เราใส่น้ำเงินน้ำเงิน สวยจัง แต่น้ำภูเก็ตเราบ้านเราก็สวยนะ
อืม
แล้วก็เดินทางไปคาเฟ่แล้วกันนะคะทุกคน คือที่เนี่ยมันเป็นคาเฟ่ใช่ปะแบบว่ามันทำธีมแบบเหมือนตึกร้างอะ แล้วมันก็จะมองเห็นภูเขาด้วยนะข้างหลังอะ
แต่ก่อนมันคือรีสอร์ทนะแล้วทีเนี้ยเขาอะประยุกต์เอาแบบห้องพักอะไรเงี้ยคือทุบทิ้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นคาเฟ่
เนี่ยแบบเก่าๆอ่ะทุกคนเนี่ยดูดิชื่อแซปิลนะคะ มีทุเรียนด้วย นี่มันก็จะออกไปเห็นเป็นภูเขานะคะทุกคน เราจะสั่งทาร์ตทุเรียนนะคะ ที่เนี่ยน่ากินหลายอย่างแต่เราอิ่มมากเลย
อิ่มมากจริง
แต่ทาร์ตทุเรียนน่ากินมากเลยอ่ะนี่
ด้วยความที่ ทานทุเรียนหนึ่งนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สโคน
ทำไมนี้ดูขายดีจัง
สโคนอันนี้เป็นสโคนฮาราบงฮาราบงเห็นไหม
อันนี้มันดูไม่ค่อยหนักท้องอ่ะ
หรือจะดูเป็นอันนี้แล้วเดี๋ยวตอนช่วงพักบ่ายก็ไปต่ออีกคาเฟ่หนึ่งไหม
อ่ะ ไปซื้อน้ำ
เป็น น้ำ
เอาหนูเอาฮาราบง
ฮาราบงอีกแล้วเหรอ
<laughs> เอาฮาราบงเขามาเขียนว่า signature
เอองั้นเดี๋ยวพี่เอาน้ำแครอทละกัน
อันนี้ก็ limited signature เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปข้างนอกซึ่งแบบดูนี่สวยมากเลย มันเป็นภูเขาเนี่ย ตรงเนี้ยคือมุมที่เขาฮิตแต่ว่ามันมีน้ำอ่ะทุกคน ว่าเถอะพระเจ้า พระเจ้าไม่รักฉัน
อันนี้แครอทของพี่อันนี้ของหนู
อ๋อ ข้างในเป็นฮาราบงเอ
เอ้ยเป็นเอดเลยเหรอไม่ใช่เป็นเอดต้องทานยาอ๋อไม่ใช่เป็นโซดาแล้วก็
เอจื ก็เหมือนอิตาเลียนโซดา แต่ที่นี่เขาเรียกอะไรวะ
เออ
เอ
เอดือเอดือ
จือเอจือเอจือ
เอดือก็คือน้ำผลไม้แต่ถ้าเอดจือก็คือโรคเอด
เอาเหรอคะ
<laughs>
หวานเจี๊ยบค่ะ
ต่อไปเราจะเป็นลองชิมทุเรียนนะคะ อร่อยไหมคะ
หมอนทอง
<laughs> มาจากจันทบุรีเลยเนาะโดยตรง
อร่อยใช่เลย ข้างในอ่ะ มันจะมีแบบว่าเนื้อทุเรียนอ่ะ อร่อยอ่ะ ทุเรียนอ่ะ เป็นทานทุเรียนที่อร่อยมาก ประเด็นคือตอนแรกที่เราคุยว่าเดี๋ยวเราอิ่มกันอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปก่อน
อืม
สรุปเราอะกินก่อน
กินก่อน เชื่อสิถ้าเรามีแบบสโคนมาหรือมีครัวซองมาก็หมด
หนูว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวเอาไปถ่ายรูปข้างนอกกันนะคะ
เออ
เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู ก็เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์ teddy bear กันนะคะทุกคน ห้องน้ำที่นี่สวยมาก อยู่ๆฝนก็ตกหนัก
อืม
ก็วิ่งขึ้นรถมา จะไม่สบายเอาแน่ๆเลย มีผ้าเช็ดตัวจากเมื่อวาน รับดีกว่า ทุกคนเราเพิ่งตื่น teddy bear มันปิด เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์หมู แล้วหมูมันจะมาโชว์จริงเหรอ
โอ้โชว์5 โมงโชว์จริง
จะไปดูหมูวิ่งนะคะทุกคน
ตรงนี้เป็นไอ้นี่หมดเลยเป็นสวนภูเขาสวนโอย
อันนี้คือภูเขาฮันลาซันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชูเอลีนะคะทุกคน มันน่าจะ feel แบบว่าอุทยานปะที่พี่เฟรนซื้อตั๋ว
คนละ13,000 วอนเรียบร้อยแล้ว
คนละ 13,000 วอนนะคะ
เราจะดูระหว่างรอดูหมูรอบ5 โมงเนี่ยเราเดินเล่นดูก่อนเพราะมันจะมีต้นไม้แบบ
มันเหมือนอุทยานไหมอะ
สวยๆถ่ายรูป ใช่เป็นกึ่งอุทยานนี่เราไปดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้าง
กึ่งอุทยานนี่ทุกคนนี่มีกิจกรรมตรง มีแบบ festival ม
ใช่ festival ดอกไม้
ี ชูเอรี experience เก็บส้ม
มีเก็บส้มด้วยแต่ว่าช่วงนี้
มีให้นมแพะ
เก็บ
นี่ไงน้องหมูที่เราจะมาดูใช่ไหมคะ
ลูก ใช่ น้องหมูที่เราจะมาดูนี่อันนี้ไงที่หนูอยากกินเมื่อวานเนี่ยหนูสามารถซื้ออันเนี้ยเอาเป็นชา
มันต่าง อ๋อเป็นชา มันต่างกันยังไงอะคะสามมัน
อืม อันนี้จะเป็น ฮาลาบงแท้ อันนี้เป็นส้มทอง
อันฮาราบง ชี
อันนี้จะเป็นชาเขียวผสมกับส้ม อันนี้คือเลดดึกอะไรแดงๆเนี่ยแหละส้มแดงอืม
ส้มแดงเหรอ อ๋อถ้าเราจะกินก็ต้องฮาราบงเทใช่ไหม
อืม
น่าสนใจ
อ๋ออันละ 5,000 วอนหนูก็ผสมกับน้ำเปล่าก็ได้
ไม่แพงนะ น่าสนใจ เดี๋ยวกลับมาซื้อ
ได้จ้ะไป
ฝนมาแล้วจ้า
เอาถุง
ฝนไม่ใจดีกับเราเลยอุ้ยมีน้ำตกด้วย
ฝนตกสวยมาก ดูไหม
มีน้ำตกตรงนู้น แต่ไม่เป็นไรค่ะเดินได้เดินต่อไปทุกคน มันเหมือนกึ่งสวนอุทยาน
ใช่สวนธรรมชาติ
สวยนะ ถ้าฝนไม่ตก
สวยจริงถ้าฝนไม่ตกคือจะสวยมาก
น่าถ่ายรูปมากเลยดูดิ
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปดูน้องหมู
เลี้ยวขวาไปดูหมูกันนะคะ ไม่เราสิ่งที่ตลกคืออะไรรู้ปะพอเราดูหมูเสร็จเดี๋ยวเราจะไปกินหมู
เรา
เราดูหมูเสร็จเราจะไปกินหมู
เราไปกินหมูถูกต้องสำนัก
<laughs> มันจะรู้สึกแย่ไหมแบบดูน้องวิ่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 งอ่ะแล้วเราก็ไปกินน้อง โอ่งโอ่งนี่คืออะไรอ่ะ
โอ่งโอ่งใช่ไหมปกติแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาไว้หมักเครื่องเทศของเกาหลีมันจะมีแบบพวกเทนจังพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเขาก็จะชอบหมัก
แล้วทำไมเขามาตั้งไว้อ่ะ
อืม น่าจะเป็น prop ที่ว่า
อ๋อ น่าจะเป็นพ็อป
เออใช่น่าจะเป็น prop ใช่
โอเค สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ feel แบบธรรมชาติ
ลุงที่อุ้มหมูป่าด้วยน้องหมูป่าจะหน้าโหดนิดนึงนะคะ
คุณลุงอุ้มหมูป่าคุณลุง่ที่เจอก่อนนี่เหรอ
ใช ใช่
อันนี้บ้านใครอ่ะ เข้าไปได้ไหม
ก็
อ๋อ ที่นั่งถ่ายรูป เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมาก นี่หนูเห็นส้มๆนั่นใช่ส้มไหมอะข้างนอกอะแต่เก็บส้มนี่เราเก็บแล้วเราก็เอามากินเหรอคะ
ถูกต้องเก็บแล้วสามารถเอากลับบ้านได้เลย
นี่ไงส้ม โอ้ยตรงนี้สวยเนาะเนี่ย นี่เจจูนะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบเป็นสวนข้างในนะคะ
มีหมูในถ้ำ
กำลังจะไปดูหม
มาโผูล่ในถ้ำนะฮะ
เป็นถ้ำ ทุกคนผีเสื้อสตาร์ไว้ เหมือนเบลเคยเลี้ยงป่ะตัวเนี้ยเบลเคยเลี้ยงตัวนี้ทุกคนจำได้ไหม ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เบลเลี้ยง
เราทำไมก็แสดงว่าเคยมองมา
ถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นรอบโชว์นะคะ ถึงแล้วถึงแล้วไหนอะหมู คือยังไงอะคือก็จะมีหมูวิ่งเงี้ยเหรอ
พี่ว่าหมูนะเขาน่าจะปล่อยหมูมาวิ่งเฉยๆเนาะ
อ๋อปล่อยหมูมาวิ่ง
ไล่กินนมอยู่เลย
คือลูกหมูกินนมนะคะ กินแบบอร่อยมาก
กินหมดอร่อยมาก
อันนี้ก็เป็นยับโซนะคะ เป็นแพะ ไม่เห็นเหมือนในรูปตะกี้เลย โอ้ยมีมาด้วยทุกคน มานะมาแคลขี่ไม่ได้ อุ้ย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 ยิ่งไม่ถูกกับม้าอยู่นะทุกคนเนี่ย เพิ่งโดนกัดมาเองเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไก่เหรอ อันนี้เป็นกระต่ายทุกที ตัวนั้นมันนอนสบายเหลือเกินนะเนี่ย ตัวนั้นมันนอนสบายเหลือเกินนะนี่ อ๋อเนี่ยมันให้อาหารได้ให้อาหารใครอ่ะ
มีแครอท โอ้โห
โอ้โห น้องโยนเป็นอาหารปลา
โยนไปหันทาง
<laughs> เฮ้ย นี่ต้องให้แบบน้องผู้หญิงนี
น้องผู้หญิงไม่กลัว่
โอ้ย ให้แบบที่ถูกต้องนะคะ โยนแบบเมื่อกี้ไม่น่าจะถูกต้อง
ใช่งำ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 
เฮ้ย
อร่อยมาก
กลัวนะ กลัวแต่ให้กล้าให้ อ๋อเขาโกยอาหารไว้ แล้วก็เดี๋ยวหมูจะวิ่งวิ่งวิ่งมากินนะคะ โอ้ ทุกคนคือเราสังเกตอะบางตัวมันมีจุดสีขาวใช่ปะแต่บางตัวมันไม่มีจุดสีขาว แล้วพอสังเกตแล้วตัวสีขาวมันเหมือนจะเป็นตัวเมียเลยทุกคน เออ อร่อยหลาย อร่อยหลาย
น้องน้องกินเยอะๆนะคะเดี๋ยวตอนนี้
ให้น้อง
จะกินพวกหนู
ดูตัวนี้ดิ <laughs> แกไปเดินบนนี้เลยเหรอฮะ โอ้โห เลียแบบสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะฮะ
อ๋อ
โวยวายมาก แบบกินเสร็จแล้วจะกลับแล้ว
กินเสร็จแล้วคือไปเลย
แบบกินเสร็จแล้วจะกลับแล้ว หมดหน้าที่ของฉันแล้ว
จะบอกว่า
หมดหน้าที่ของฉันแล้ว จะกลับแล้ว เราเดินมานี่เราจะซื้ออันนี้นะคะ กลับบ้าน ไปซื้อกลับบ้าน ตอนนี้กำลังจะไปกินหมูดำนะคะ
좋네요
จริงๆร้านเนี้ยมันวิวสวยมากเลยแต่ด้วยความที่ฝนมันตกอะทุกคนร้านที่เรากำลังจะไปกินพี่เฟรนบอกว่าวิวสวยมากแต่ว่าฝนมันตก
ใช่ ถูกต้องดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนแผนอีกแล้ว
เหรอคะ
เป็นร้านในร่มเพราะว่าตรงนั้นเป็นกลางแจ้ง
เอาเหรอเราเปลี่ยนแผนแต่ว่าเราไปกินหมูดำ
ใช่ หมูดำเหมือนกันใช่ครับ
อ๋อ โอเค เปลี่ยนแผนหมดเลยเปลี่ยนแผนเยอะมาก
จริง
โดนลุงดุเลย
<laughs> เออ พี่ชอบแบบว่าวางสเปซสปะ
ใช่พี่เฟย์สเปะสปะจริงนี่ดูเหมือนคุณพ่อเลย
เหมือนพ่อเลยน้องใจดีมาก
ลุงน่ารัก
เหมือนพ่อเนาะลุงน่ารัก
ร้านนี้มันเป็นร้านดังไหมอะ
ร้านนี้คุณลุงบอกว่าเป็นแบบ มีเฉพาะคน local คือ มันจะมีร้านได้อีกร้านหนึ่งที่แบบว่าคนมาจากโซลเขาชอบไปกินกันแต่ว่าคน local ของเกาะเจจูเนี่ยเขาไม่ไปกิน
อ๋อไม่กิน
แต่ว่าร้านเนี้ยเนี่ยมีแบบคนในพื้นที่เนี่ยกิน มันอาจจะไม่ได้ร้านสวยเท่า
แต่ว่ารสชาติอร่อยไม่เป็นไรค่ะหนูกิน local ได้หนูเน้นอร่อยค่ะตอน
รสชาติอร่อยคุณลุง confirm ใช่ หนูเนี่ยอร่อยไหมอ่ะ
ร้านไฟไฟเหรอ
มีลิฟต์ด้วยไอ้ร้านมีบันไดเลื่อนเวอร์มาก
มันคือร้านนี้ต้องจองคิวรอนั่งรอตรงนี้นะคะอุ้ยมีคนด้วย
ขนาดลุงบอกว่าเป็นร้านที่คนไม่เยอะแล้วนะ
ร้านมีบันไดเลื่อนด้วยอ่ะทุกคนน่าจะดังอยู่นะนี่ขนาดร้านใหญ่มากเลยนะมี2ชั้นข้างนอกนี่ขนาดร้านนี้คนไม่เยอะแล้วร้านอื่นนี้คนเยอะกว่านี้ไหมเนี่ยลุงแท็กซี่ใจดีมากเลยเหมือนพ่อเลยแบบว่า ค่อยๆระวังกล้องตกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ น่ารักมากเลยอะคนจริงๆพอแบบเราเจอคนที่แบบ nice กับเราแล้วมันรู้สึกแบบ ดีใจอะ ก็เดี๋ยวเรารอคิวนะคะตรงนี้ก็คือเป็นแบบ โซนนั่งรอคิว เราได้คิวแล้วกำลังจะโอเคบันไดเลื่อนใช้ไม่ได้
เอาจริงเหรอ
นี่ไง
แรงมากตอนแรกเอ๊ะ
แรงมากมีแต่ใช้ไม่ได้โอเคเลยค่ะเดินบันได เอาแบบที่พี่แนะนำมาหมูสามชั้นก็ได้
original เนาะ
ก็คือเป็นหมูดำแต่หมูสามชั้น
ใช่หมูดำหมูสามชั้นใช่
อ๋อได้ได้
ทำกับแล้วก็
แล้วมันมีเนื้ออะไรอีกไหมอ่ะ
เนื้อวัวเนาะ
เอาเนื้อวัวก็ได้
เนาะเนาะเนาะ
ได้
วิลองวัน
น่ากินโคตร happy แล้ววันนี้หลังจากที่ยมมาทั้งวัน
โยงมาทางว่านจริง
เราจะ happy เพราะว่าเราได้กิน
โอ้มีปูดอง
น่ากินมาก อันนี้คือหนังหมูเอาไว้ย่างใช่ไหมคะ อันนี้มันรสชาติเหมือนปลาร้า
ใช่จะเป็นปลาร้าเหมือนผสมแกงไตปลา
ปกติเขาปิ้งหนังก่อนเหรอ
ใช่ น่าจะเป็นเทคนิคของนางเนาะหนังหมูก็คือคอลลาเจนหนังหมูตัวนี้เนี่ยทำให้หน้าสวยหน้าใสเป็นคอลลาเจน
กินแล้วกินแล้วชิมหนังหมูสิ หนึ่งหนึ่ง ทำไมเขามีปูให้ด้วยดีจัง
ใช่
เป็นเหมือนแบบปูดอง ไม่มีเนื้อเลยอ่ะ มีแต่กระดอง
เมื่อกี้ลุง ส่งข้อความมาน่ารักมากเลยแบบว่าขอบคุณสำหรับวันนี้ถ้าแบบมีอะไรให้ลุงช่วยเหลือก็บอกได้อีกขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วก็อะไรสักอย่างแล้วอย่าลืมกระเป๋าตังค์นะเก็บดีๆว่ะ
อุ้ยลุงน่ารักมาก อุ้ยพี่ชอบลืมบัตรชอบลืมกระเป๋าตังค์
ใช่พี่ชอบลืม จริง
มาแล้วหมูดำ มาค่ะ
ขอ
เหมือนกินไนท์ทูมิทอยู่เลย
เราเหมือนในที่นี้ดูใช่ไหม
เราจะจิ้มอันนี้มาก เหมือนปลาร้าบางๆ
เหมือนปลาร้าบางๆเนาะ
นี่กินเนื้อกับนี้นะคะ ขอน้ำแข็งเขาให้มา
เขาให้มาแบบอย่างเงี้ยเหมือนข้าวหมูที่เราหมูกินน้องหมูกันเงี้ย งงมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วฝนก็ยังคงตกอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะกลับแล้วนะคะแล้วก็เราจะขึ้นไปกินข้าวที่โรงแรมนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปสนามบินแล้วนะคะทุกคน วันที่2คือ
อืม
พิสูจน์ความสู้ชีวิต
วันแรกสนุกสุด
ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปสนามบินนะคะ แต่เรื่องของเรื่องคือเราไปสายมาก เพราะว่าเบลลืมมือถือไว้
ลุ้นกันค่ะ
รู้กันค่ะว่าจะตกเครื่องไหมคะ ตกเครื่องนี่ก็ไม่ได้กลับวันนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้เช้า <laughs> แรงอยู่นะ
เย้
อ่าฮะ ใช่มาก
เช็คอินแล้วนะคะ
มีขาย
เดี๋ยวจะไปโซลแล้วนะจ๊ะ กลับโซลจ้า ตอนนี้กำลังไปลาวช์นะคะ เอาอันนี้ด้วย อันนี้ส้ม
ส้ม
ส้มอีกแล้ว
แต่ว่าส้มไม่ใช่ส้มฮาลาบงนะ
โอเค ไปค่ะ เรามาแค่น้ำผลไม้แล้วเราก็ไปนะคะ เรากำลังจะไป
ไปเกตกันค่ะ
immigrate ไป gate นะคะ แล้วก
เช็คตมก่อนแล้วก็
็ไปตม.
ไปดูถ้าเรามีเวลาเหลือเราจะพาไปดูร้านขนมปังชื่อว่าปารีสบาเกตใช่ไหมแต่ว่าสาขาเนี้ยมันจะมีขายขนมปังถั่วที่ดังในเจจู ก็เลยเดี๋ยวลองดูว่าทันหรือเปล่า
ไป
นี่ถ่ายตรงนี้ตรงนี้สวย
signature สนามบินเจจูนะคะปลาวาฬอยู่บนฟ้า เมื่อกี้เข้าตรงที่ตรวจของมาแล้วแบบร้องเว้ยรู้ป่าวว่าทำไมร้อง พี่เพนหยิบมาร์กหน้าในห้องมาให้ แล้วก็ร้องร้องแบบโอ้โหมีอันตรายแล้วเขาก็เอามาร์กของเบลไปสแกนอีกรอบแผ่นชีตอันเนี้ย เบลซื้อมาแล้วเบลลืมไว้ พี่เขาก็เลยหยิบมาให้ แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าตลกดีอะแล้วเขาก็เอาไปตรวจแบบยิ่งใหญ่มากเลยอะ <laughs> คิดว่ามีอะไรอยู่ในมาร์กเบลเหรอ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมปังกันนะคะ
หนูเห็นแถวตรงนั้นไหมเอ่ยนั่นแหละแถวต่อซื้อขนมปัง
แถวยาวๆอันนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่แรงมาก
โอ้ว้าว ไปแถวคือตรงนี้นะคะทุกคน
ใช่
ต่อคิวก่อน มันคืออันนี้นะคะทุกคน มันเหมือนคุกกี้เลยอะ
คุกกี้ butter cookie แล้วก็มีถั่ว
ที่เขาบอกว่ามันอาจจะเหลือไม่ถึงแล้ว เพราะเขาขาย100 ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ต่อวัน
ต่อ1 รอบ แล้วก็1วันมี3รอบ
แล้วหนึ่งคนได้สองกล่องมันเป็นขนมปังแบบถั่วลิสงแบบถั่วลิสงบ้านเราที่แคะเอาเลยแต่ว่ามันบดบดบดแล้วมาทำเป็นขนมปังเคยกินครั้งนึงอร่อยดีขอให้เหลือถึงพวกเราเถอะอยากกินมาก
เราถึงเรา โอเคไม่เคยกินอ่ะเราต้องลอง
ใช่
เราต้องได้ลอง
ลองต้องลอง
เราต้องได้กินอะไรสักอย่างบ้างแหละ
ใช่
ในทริปนี้ หมดแล้วจ้า ไปจ้า อดกินจ้า
คือถ้าว่าจะมาเจจูอีกใช่ไหมถ้าจะมาซื้อก็ต้องหา flight ที่มันใกล้เคียงกับเวลาเนี้ยมันก็ต้องมาต่อแถวรอ
หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะรอขึ้นเครื่องนะคะเดี๋
ใช่ ไม่อยากกลับเลยฮะ
ยวก็วันนี้สนุกมากเลยทริปนี้นะคะทุกคน
สนุกมากๆค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เบลได้มาเกาะเจจูนะคะ
เจจู
แล้วก็จะบอกว่า
เป็นครั้งแรกที่ลุยฝนลุยน้ำ
ลุยฝนลุยน้ำขึ้นภูเขาขึ้น
ขึ้นภูเขา
หลายอย่างนะคะ
ปีน
ปีนพายลงพายเรือนะคะก็
<laughs> ครบค่ะ
ครบมากนะคะ แล้วรู้สึกว่าถึงฝนจะตกแต่ก็สนุกนะคะ
ใช่ สนุกมากๆเลยอยากให้ทุกคนมาเที่ยวเกาะเจจูนะคะจริงๆแล้วเกาะเจจูเนี่ยมีสถานที่ที่น่าค้นหามีสถานที่ที่สวยๆมากกว่าที่ ทุกคนคิดนะใช่
ใช่มากกว่าที่แบบทุกคนเจออย่างเช่นเราไปสรรหา
ใช่มาคือแบบเอ๊ะน้องเบลหาเก่งมากงงมากคือมาเนี่ยมันไม่ใช่ทางที่เข้าไปเรียบๆง่ายๆนะถ้าเกิดว่าทุกคนดูคลิปของน้องเบลเนี่ยมันจะแบบทั้งเข้าหลืบทั้งปีนเขาทั้งแบบโอ้โหกว่าจะเจอมาคือแบบสุดมากทุกคนฮะ
แต่คุ้มค่านะคะทุกคน
คุ้มมากเพราะมันสวยจริงๆใช่
คุ้มค่ามากทริปนี้ก็ขอบคุณทาง wowkorea ด้วยนะคะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทาง wowkorea KTO นะคะที่จัดทริปให้เราได้มาเที่ยวเจจูกัน
ใช่ ใช
ก็เป็นครั้งแรกของเบลที่มาเจจูเลยก็ดีใจมากๆนะคะ
่ ใช่ เนอะถ้ามีโอกาสก็จะมากันอีกเนาะใช่ไหมเพราะมันสวยมีาก
ก็จะมาอ กใช่ ก็อาจจะแบบเลือก season ใหม่
ใช่เลือก season ใหม่หรือเลือกดูอากาศที่แบบฝนไม่ตกเนาะใช่
ใช่ ดูอากาศใช่ ตอนเราจองเราก็ลืมดูอากาศเนี่ย
กิจกรรมเยอะมาก เออใช่ ไม่เป็นไร
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเรามีแบบทริป moment magic moment เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ <laughs>
ก็ฝากช่องที่
อ๋อขอบคุณค่ะเฟนดาล
เป็น เป็นนาลีนะคะ
ี อ่าฝากเข้าไปติดตามได้ช่องพี่ก็จะเป็นแบบเที่ยวเกาหลีในมุมแปลกๆในมุมที่ไม่
ใช่
mass ที่ทุกคน ไม่รู้เนาะใครอยากรู้อะไรก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ
ค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งช่อง Bebell ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย